สังว่าแก้มองตรงและแก้มเจ้าองตรงบุญทรงพระทรงจึงเห็นหน้าเห็นตาบุญมีพระมาได้พอกันเป็นเพื่อ สัตว์มาท่าขึ้นส้มเสือเป็นเอือเพื่ออยู่ในงานที่เปิดบ้านสดใสน้ำใจใสสะอาดห่วงเอาเหตุเอาหยาเข้ามาห่วงโมทนา ไปว่าปรารถนาลำกันเสียงหอกเพิ่นเมืองนั่นปฏิของทุกสายัน ในคืน เอ้ย ไปบ้าง โอ้ยสาตาลีพวกลำไปบ้างถ้าสิลงมาลำมีการสวมเสียงมีเสียงบอกให้ลุงคำช่วยสู้ เด้อนี่พ่อแม่ผู้มาบวชในงานหรือสิไกลบ้านใดกันวันมาทางพี่ จังใด ยอดได้น้ำใจดีกวางกวางมาอย่าได้พานอสักผ้าพี่น้องในลูกป้าลูกคน สาวนั่งลงกันมานี่หมอลำกะเสียง ลงเงินมาก็จะเสียงว่าคุณวาสนาเสียงเหมือนโศกเศร้าตามันสูงสูงหรือต่ำเติมสีฟ้ากับโบกำมันเท้าแจ้งเสียงใสลงเงินมากับปลอดภัยโลกมีไส้มีโซ มีโซไปมีไส้มีโซ ราคา วันนี้พ่อเฮาเอ้ย วันนี้พ่อแม่เฮาเอ้ยหายทุกข์หายโศกหายโรคโรคหายเจ็บแขนเจ็บขาเอ็นจังทางขอ ไปบ้าง ผ่านน้ำมานี่วันหนึ่ง คิดที่ที่รักบอกให้สัพพะเจ้าผู้แจงบุญ ให้หายทุกข์หายโศกเจอหายโรคโรคข้าหายเจ็บแข้งเจ็บขาเอ็นจังขังขอ บุญหลายจังในพ่อน้ออีพ่อสัพพะย่องบุญวาสนาลาสีสูงส่ง ใส่ตาตกคงหัวแนวคิดใจก็ทั้งไก่ทั้งไก่ไปไปกะทักทวง ทักทวงไปไปกะทักทวงมีราศีว่าเกิดน้องใจ กว้างดังทะเล ไปบาง ผู้ปีห้างบอกเก่าเก่มีเสน่ห์คนมา ไผนี่กระจักเบิดเมืองกระเดืองแดนดินต่อ ทานทำบุญอยู่ในหอสถานท่องของทานทั้งญาติพี่น้องทั้งญาติพี่น้องหลายบ้านกะลามา ทาน สู่พันนี้เฮานี่เอ้ย สิทธินะที่บอกแก้งบ่ได้แบ่งไปใส่สัทธาเฮาดีใจเลิศมานี้โตแก้ว ทานสุพัน สิทธิราชของเฮาจะเป็นคนจะไกลหนอมานำผู้ก่อบุญตั้งช่วยสู้ คอยฟัง ทานผู้มาทำบุญน้ำพอใกล้มือนี้เพิ่นได้จากใกล้นี้เดี๋ยวนี้ใต้เป็นผีบ่อยู่น้ำเฮาแล้ว ส่วนนี้ว่าบุตาแก้วคนพันเสื้อเผายามแรงคือสอดเจ้าจนเขากระจมหา กะปี ทั้งนี้ว่าผู้ที่สามแม่นทานก็ละกันอีกซ้ำบ่ได้ห่างไอ้นี้ โอ้ยจักเป็นไผได้น้องได้ร่วมบุญตอนนี้ แม่บุญแดงอยากเห็นหน้าอยากเห็นตาหน้าพานอยากเห็นเด้ผู้งามมานางน้ำไก่ไก่กะไก่แท้แน่นอน ไปบาง สิทธิราชที่บอกให้ศรัทธาในใจดี จังนี้บัติใส่เลิศมานี่โซแก้ว ผู้ที่สี่นี่นะ ทางคำลาที่บอกแจ้งที่ทีละใจใสมีน้ำใจสดใสเลิศมานี่โซแก้ว อันนั้นนี่ศรัทธาเจ้าใจดีสำคัญแก่นบ่ได้แค่เสียไทยไทยบ้านผู้วังน้ำสัตว์นี้ข้าความเชื่อสั่งสาระออกจนเลิศประเสริฐท้องจิตใจผ่องใสเสมือนแก้ว สามีภรรยาแล้วเพียงมีรองสะทอดทอดว่าบุกลูกเต้าก็เอางากันแน่ มีในใจเดียวโดยแม่มโนบ้านเคยคืนน้าลืมคือสิ่งนี้ก็มีแล้วสิไปป่า ญาติพี่น้องทั่วบ้านกับบ้านคือเคยไผของเพิ่นพ่อภูมิใจเมื่อกล่าวคำมันนี้ เห็นนี่ว่าดีน้ำแต่จีแต่ท่านผู้ออกบอกหมอลำดวงหน้ากากันไว้แต่เริ่ม ขอสนับสนุนเรื่องน้ำเด้ออัญญาผ่านไก่หม้อมาเมื่อเขาสิถึงเป้าบอนไม้ โอ้เป็นบุญทางยากยามตายบ่ได้ใจเป็นบันไดไกลขึ้นสิเหนือฟ้าไฟสูง เรื่องวางความไม่มุ่งมีอันเดียวเท่านี้ทานพ่อเป็นทางยางใหญ่ใกล้หันแงนบ่มี เกิดมาในโลกนี้บ่ดีดอกความตายสิเป็นนายสูงสุดก็ยอมคือเสียงเท่า อายุสังข เฒ่าคือกันบ่ค่อยบาง แม่นสิออกเมื่อป่าหรือสิออกเมื่อหน้ากันยังมีผู้ไว้ในใจความแพ้พาย อุทิศถึงพ่อแจ่มเจ้า พ่อนี่คำพันของเฮาผู้เพิ่นจากไกลนี้ โอ้ยเดี๋ยวนี้ตายเป็นผีบ่อยู่นักเฮาแล้ว แม่ของที่เฮานั้นไกลกันในนี้จากลำบากคือพ่อเจ้าได้ไกลทางห่างนี้ แนวหนทางคนละเส้นแสงตะเวนคนละดวงสิได้เด้ลูกเอ้ย คอยบาง โอ้ยบ่มีมือสิคอยคงได้ขึ้นได้ง่ายได้ ท่านได้กี่เมื่อให้แม่ก็ได้กลับมา ท่านนี้พอเมื่อนะก็ยังได้กลับเราเดี๋ยวนี้ใกล้จากแล้วมองโกงเจ้ามา พอคำพันลูกเอ๋ยได้ไกลจากไกลนี้เดี๋ยวนี้ใส่เป็นผีบ่อยู่น้ำเฮาแล้ว ส่วนว่าบุตาแก้วพกพันเสื้อเขาย้ำแรงคิดฮอดเจ้าขึ้นเขากันยงหา มือได้ฮิตมันลากินสินตอนโตปาคือเสียงบิดาผลยางมายามเศร้า มาเด้อให้พ่อมากินข้าวน้ำเฮาบัดมืออื่นสิได้เด้ลูก คอยบาง คืนนี้ขึ้นมาแต่เศร้าปากเขายืนสบาย เครื่องนี้กินบ่พอคลายปิ่งจีออกแกงของจะแป้งบ่เคยกินลูกกะนักมาก็ ที่อาพรพื้นผ้าสะบงของทุกนุงสาเสื้อของหามุงของใส่แต่ละแนว ลูกได้ตกแต่งแล้วครบเครื่องบริการคันว่าเป็นของท่านนี่จากจริงใจแท้ มีแผ่นแพร่ผืนผ้าสะบงของทุกนุงสาเสื้อหมอนหามุงของใส่แต่ละแนว ลูกได้ตกแต่งแล้วครบเครื่องบริการคันว่าเป็นของท่านนี่จากจริงใจแท้ มีแผ่นแพร่ถุงเมียงตะเกียงไฟไปทองเปิดทองแสงสว่างให้เห็นทางได้หุ่งสวรรค์ ดวงวิญญาณพ่อนั้นเจ้าไปอยู่ทางใด ดวงวิญญาณแม่นั้นเจ้าไปอยู่ทางใดให้เจ้ากลับขึ้นมาบ่อนเฮือนเฮาพี่ ลูกที่อาสิบายสีขึ้นธรรมะทรงพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าลูกเต้าสิอวยพร ได้ยินแล้วฮีบฮอดมาก่อนตะวันสายลูกที่ย้อยังถวายเครื่องของเขาตอน ถ้าแม่น เจ้าได้มีเป็นคนขนนะจีว่าทุกภาคไกลให้แม่เอาเพียงใบให้พ่อเอาเพียงใบยังสิใหญ่สุสาน ยมที่บ้านเพิ่นจึงงูลูกผู้อยู่ในถ้ำลูกเพื่อตอบแทนบุญคุณแบ่งเบาไปได้ จิต จากพวกมองไม่เว้นกรรมให้กายผ่านดวงวิญญาณในพอถึงเมื่อซ้ำต่อทำอันนี้ หน้าแม่ที่ได้เก่าย้ำซ้ำจึงเตือนหาสภาพคือดวงใจส่องใสเสมอแก้ว พอผู้ท่านไปแล้วแนวใดอย่าฝากจมคำว่าพ่อขามหมผลที่อยู่เย็นคืน กองบุญที่ลาบลื่นตกซึนสองใสกองบุญคือกองใจทางโมทนาน้อง กองหาผาสองกองกองหนึ่ง มอบให้แก่บิดาเจ้าบิดาคุณพ่อคือพ่อเฒ่าของเฮา มีได้น้ำใจเพียงกวงเหนือแก้วแน่นอน กองที่สองมอบให้คือแม่มารดาคือแม่ท้องที่เอ๋ยห่างไกลเกินซ้ำบาทนี้นำมาสั่งกลางกลางมาพ้องคอยมีทั้งลูกและเต้าหลานน้อยผู้คน มาอีกท้องบุญนี้บ่ได้ห่างไกลนี้ แต่ว่ามีใจดีเลิศมานี่โซแก้ว รถทางเหนือเพื่อทางใต้ไปไปกระจกว่ามาหุ่มห่อรวมให้ท่านได้ดังประสงค์ บ้านได้อยู่คนผู้พ่อพิมพ์พ่อทรงวงมามาหัวโมทนาท่านท่านที่ทำลง เพื่อสิอธิษฐานให้ผู้เล่าไปโลกอื่นถ้าว่าดวงวิญญาณตกหน้าเราก็ให้ขึ้นสวรรค์ฟ้าไปสูง ในดังความหมายมุ่งของพ่อลูกแน่ใจผู้ใดพ่อกระทรงให้ปัจจัยทองทอทาน มื้อนี้เป็นมือตั้งวงการไสยธรรมต่างๆรวมมีสารพัดอย่างนี้ห่างหากาเทียมบ่ได้ใส่ของเทียมใส่ตั้งแต่ของแท้ เติมที่นับตั้งแต่ต้นภาษาทั้งลำบ่เพียงกว่าบาง แม่บากาบาปืน ออกแก่คำพี่ลึกตั้งต้นโพไซแขนประตูปัจจัยเหมือนคำกำแก้ว บุญแหนงเห็นเรื่องแล้วคือสิได้หลายแสนขั้นมีเงินใส่แขนเขาทางพอ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกนอนี่อีเมียสาธา ขอยอมือโมทนาน้ำผ่านมาสาธุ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  ขอให้ท่านบรรลุทรัพย์สินเงินคำให้อีจุดีมีแห้งออกเงินคำกำแก้ว สูที่มีใจแล้วยังใส่สองเรื่องอันนี้สาวหมอลำที่ขอจาต่อหน้าเวลาน้อยบ่หลาย บ่หลายเวลาน้อยบ่หลายอาทิบายเป็นกองตอนนี้ให้ลำต่อ นั้นพอแล้ว